Garden of Silence Year twenty twenty-three ประติมากรรม สวนแห่งความเงียบ สาธยายธรรมโดยพระเมธีวชิโรดม สร้างสรรค์งานโดยท่านอาจารย์สนิทัศน์ ประดิษฐ์ทัศนี รังสรรค์งานที่มีชื่อเสียงมาก ระดับชาติของไทย งานชิ้นที่สาม ชื่อ สุญญตา หรือความว่าง ศิลปินต้องการเล่าเรื่องว่าชีวิตเราคือความว่าง ให้ทุกคนยกกล้องและส่องเข้าไป ตัวเจดีย์จะหาย เหลือแต่ต้นไม้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความว่าง มีก็เหมือนไม่มี ชีวิตเราทุกคนถ้าแยกอวัยวะทุกชิ้นออก ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่าง คือการรวมตัวชั่วคราว ทุกคนเห็นความว่างในเจดีย์หรือเปล่า มีอยู่แต่อันที่จริงไม่มี ฝากให้คิด วันนี้ไม่เข้าใจ พรุ่งนี้ตื่นมาจะเข้าใจ